สลึงนึงไม่เคยให้ลูก เปิดบ้านแอนนี่ บรู๊ค พาสามชีวิตทนอยู่ห้องเช่า ไม่เคยขอเงินพ่อของลูกเลย แอนนี่ บรู๊ค พาครอบครัวเช่าบ้านไม้กางมุ้งในห้องให้กับน้องฑีฆายุนอน สำหรับแอนนี่ บรู๊ค เธอนั้นฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการที่เข้ามาในชีวิตของเธอตลอดเวลา แต่ไม่เคยย่อท้อ เพราะมีกำลังใจน้อยๆอย่างน้องฑีฆายุลูกชายอยู่ข้างๆและเมื่อไม่นานมานี้ เธอได้โพสต์ภาพถ่ายขณะที่เธอกับคุณแม่กำลังขับรถเพื่อเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง โดยมีข้าวของเครื่องใช้กองพะเนินอยู่บริเวณที่นั่งด้านท้าย ซึ่งหลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเธอกันแน่ ถึงได้ทราบว่าการเดินทางของเธอและครอบครัวครั้งนี้ เป็นการย้ายที่อยู่ใหม่ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเช่าบ้าน ไปอยู่บ้านใหม่กันนะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด ทุกอย่างที่แอนตัดสินใจ คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแม่และลูก ทั้งสองชีวิตที่ฝากไว้กับแอน ขอให้ไว้ใจแอนนะ จะทำให้ดีที่สุด สู้ๆ ล่าสุดทางด้านสาวแอนนี่ได้โพสต์ภาพของน้องฑีฆายุ ขณะอยู่ในมุ้ง พร้อมข้อความระบุว่าเคยอยู่บ้านหลังละหลายล้าน แต่กระวนกระวายเพราะหนี้สินไหม เคยขับรถเปิดหลังคาได้ แต่วุ่นวายปัญหารอบข้างไหม ครอบครัวครบทุกคน แต่หันหน้าคนละทิศคนละทาง หรือแย่งชิงมรดกสมบัติไหม มีเงินในธนาคารจนใช้ถึงชาติหน้าก็ไม่หมด แต่คนที่คบแต่ละคนไม่จริงใจใช่ไหม มีพร้อมทุกสิ่ง แต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของคนที่รักยังแทบไม่เคยเห็นใช่ไหม กับบางคนบางสิ่งเพียงเล็กน้อย กลับมากมีน้อย แต่ทำไมรู้สึกมีมากมีมาก แต่ทำไมรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเลย อยู่ท่ามกลางคนมากแต่เหงาก็เยอะแยะ ไม่แยะไม่เยอะ แต่ความสุขเบ่งบานแทบทุกวันก็ถมไปเหนื่อยไหมที่ต้องวิ่งตามและอยากมีสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเขามีจริงๆหรือเปล่า และเขามีความสุขกับสิ่งที่เขามีจริงๆหรือไม่ ลองถามตัวเองดูว่าชีวิตนี้ต้องการอะไรอีก และอะไรที่สำคัญสำหรับเราจริงๆกันแน่ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ใกล้แค่คืบเท่านั้นเอง มีชายวัยกลางคนโทรเข้ามาถามว่าลูกหนูเป็นของนักแสดงชายคนหนึ่งหรือของใครกันแน่จากนั้นแอนนี่ บรู๊คก็ได้ตอบกลับไปว่า นึกแล้วว่าต้องถามคำถามนี้ รู้ไหมว่าคำถามนี้คือคำถามร้อยล้านบาท ถ้าไม่มีเงินมากพอ อย่ามาถามคำถามนี้ ไม่อยากให้ลูกต้องมารับรู้อะไรแบบนี้ ถึงจะเคยบอกกับลูกแล้ว แต่ไม่อยากให้มาได้ยินจากปากของคนอื่น มันเป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันมีความสุขกับลูกดี